สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำในการเปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวของ Ford Everest นะครับ หลอดที่ใช้ก็จะเป็นหลอดเขี้ยวเยื้องนะครับ เขี้ยวเยื้อง หาซื้อตามแอปได้ทั่วไปนะครับ นี่คือจะเป็นลักษณะของไฟเก่านะครับ ไฟเดิม ข้างนี้จะเป็นไฟหลอดที่เปลี่ยนใหม่นะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับก็ไม่ยาก จะใช้เป็นตัวที่นะครับเบอร์แปดหรือเบอร์สิบไม่แน่ใจจำไม่ได้นะครับ เวลาแกะก็แกะง่ายๆครับ ค่อยๆเปิดจากด้านข้างออกมาก่อนครับ แล้วดึงออกมาตรงๆได้เลยครับ ต้องเบาๆมือนะครับ มันจะหัวมันจะหัก จะสังเกตว่าจะมีน็อตด้านบนนะครับ กับด้านล่างแค่สองตัวเท่านั้นครับ ค่อยๆขันออกมาครับ นะครับ น็อตตัวเล็กๆนะครับ ก็ค่อยๆดึงไฟออกมาตรงๆนะครับ ค่อยๆขยับ ตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างนะครับ ใช้มือบิด ค่อยๆบิดออกมานะครับ มันจะเป็นเขี้ยวล็อกอยู่ หลอดเดิมก็จะเป็นหลอดไส้นะครับ หลอดที่ซื้อมาใหม่เป็นหลอด led ก็จะค่อนข้างยาวกว่าของเดิมเล็กน้อยนะครับ ค่อยๆใส่เข้าไปครับ แล้วก็หมุนกลับเข้าล็อกเดิมตามตำแหน่งเดิมได้เลยครับ ก็กลับไฟใส่ที่เดิมครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากครับ ทำง่ายๆก็ใส่ตัวครอบพลาสติกกลับที่เดิมครับ จะค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวขาล็อกมันจะหัก คอยตรวจเช็คอีกทีนะครับ เพื่อความแน่นอนว่ามันไม่เกิดปัญหา พอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ไฟก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นกลางคืนครับผม ค่อนข้างจะสว่างกว่าเดิมเยอะครับ